ครับผมซายคาเล็คคอร์นะครับ ขออนุญาตเอาไมค์แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับเด้อ เจ็บจนได้ จนวันนี้ ทุกที่ตนใดกัน สิ่งให้เธอนั้นเปลี่ยนไป อาจจะบ้า อาจจะเพ้อ ไม่นึกว่าคนเรา ทิ้งขว้างกันโดยง่ายได้ แต่อย่าคิดว่าฉันไม่มีหนทางอื่น ฝืนใจมันขมขื่น แต่สักวันก็คงหาย แค่ผู้หญิงที่รักไม่กิ่งทิ้งกันไป ไม่ทำให้ถึงตาย เรื่องแค่นี้มันขี้มา ถึงจะเจ็บสักเท่าไหร่ ไม่มีหรอกน้ำตา ถึงจะเจ็บสักเท่าไหร่ ไม่มีหรอกน้ำตา อาจจะบาง อาจจะบาง อาจจะเพ้อ ไม่นึกว่าคนเรา ทิ้งขว้างกันโดยง่ายได้ แต่อย่าคิดว่าฉันไม่มีหนทางอื่น ฝืนใจมันขมขื่น แต่สักวันก็คงหาย แค่ผู้หญิงที่รักไม่กิ่งทิ้งกันไป ไม่ทำให้ถึงตาย เรื่อง แค่นี้มันขี้มาถึงจะเจ็บสักเท่าไหร่ ไม่มีหรอกน้ำตา ถึงจะเจ็บสักเท่าไหร่ ไม่มีหรอกน้ำตา อาจจะบาง ครับผม กับพบกับ นิรันดร์ชาลีนะครับเนาะซายคาเล็คคอร์ดครับผม กับ บ้านแสนเท่าไหร่ครับตำบลลำไฮลัวครับผมอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ ฝากติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับเนาะ ซายคาเล็คคอร์ดครับผมเข้าไปใน YouTube ก็ลองไปค้นหาเนาะลองพิมพ์ค้นหาเบิ่งนะครับเนาะซอโซ่สระอายอยักษ์ คอควายสระอาสระเอลอลิงไม้ตะคู หรือไม่ได้แปดเท่าไหร่ครับแล้วก็ข้อควาย ข้อควายเอาอังเราเลือกกันลั่นเนาะครับเนาะ พอนะครับกดติดตามให้นะครับเนาะ แต่ผมเลือกสีตุ๊ดเลือกสีทาง Facebook กับนิรันดร์ปัชชาลีนะครับเนาะเสือเอาขาว หรือทางเพจ Facebook กับซายคาเล็คคอร์ดเรื่องนี้นะครับ หรือทาง ไอ จี กับซายคาเล็คคอร์ดครับผม Instagram กับซายคาเล็คคอร์ดครับผม เธอไปไม่ลาสักคำ ไม่ทันได้เตรียมใจมันกินมันนอนไม่ได้น้ำตายังคมปากทำคนรักกันให้เจ็บเกือบตายดึงเสื้อที่มันหมดสิ้นลายเจ็บมาจนถึงวันนี้ ถ้าเธอไม่รังเกียจกัน พาเขามาด้วยเลยมาคุยกันแบบเปิดเผยเรื่องเธอกับคนนั้นไม่ควรเศร้าใจเธอเลือกจะไป ก็ขอให้เธอได้รักกันให้นานกว่ารักกับฉันที่เก่าเจ้าเดิมได้มาเจอขอให้เธออย่าลืมนะเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้เธอโชคดีคนจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง ทำไมน่าเศร้าอย่างนั้น งานเลี้ยงต้องเลิกลาเรื่องเราไม่ใช่ปัญหา เพราะเธอยังมีเขาไม่ควรเศร้าใจเธอเลือกจะไป ก็ขอให้เธอได้รักกันให้นานกว่ารักกั ฉันที่เก่าเจ้าเดิมได้มาเจอขอให้เธออย่าลืมนะเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้เธอโชคดีคนจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการเช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง ครับฝากติดตามนะครับ ผมสิ อัดเป็น อัดเป็นวิดีโอก่อนนะครับแล้วผมค่อยเอาไปลงในช่องอีกทีหนึ่งนะครับนะ แต่ เขาไปติดตามชมคลิปเก่าๆไปก่อนนะครับนะแต่คลิปถ้าถ่าย กำลังถ่ายอยู่นี่ ผมสิอัดก่อนนะครับแล้วผมค่อยเอาไปลงอีกทีหลังนะครับนะ ต่อนะครับนะ อย่าได้ไหม อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด อย่าทำให้คิด ให้คิดว่ามีใจให้ อย่าบอกกับฉันว่าเธอรัก ได้โปรดอย่าหลอกว่าฉันเสียใจ ที่เธอมีใคร เธอปิดบังฉัน หลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจที่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ ก็อยากจะขอ ให้เธอเข้าใจสักหน่อย สักเพียงน้อยให้รู้ว่าคนอย่างฉัน ที่อยากจะไปก็เชิญ ที่อยากให้ฉันทนทรมานกับความสงสารของเธอเจ็บคืนไป หลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจแค่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ แค่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ ครับ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับเนาะซายคาเล็คคอร์ดครับผม ครับผม หรือสิทาง เพจ Facebook อะซายคาเล็คคอร์ดครับผม ทาง ไอ จี กะ ซายคาเล็คคอร์ดนะครับผม Instagram กะ ครับผม N I R U T สองห้าสามสี่นะครับเนาะ อ่ะต่อกันอีกเพลงนะครับ นี่แหละ คือความเสียใจ ความเสียใจ มันเป็นอย่างนี้ จำสมัย ต้องเจ็บจนร้องไห้โดยไม่อายต้องช้ำทุรนทุรายขนาดนี้ ที่ผ่านมามองย้อนไป ลองคิดดูบางทีก็เสีย ดายน้ำตา แต่เธอทำให้ได้รู้ว่า ค่าของน้ำตามันคู่ควรโห กับ การต้องเสียเธอ เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว ทำอะไรมันเธอเดินอยู่คนเดียวในนี้คือปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจ ก็เวลาที่ผ่านมาจะเปิดตาและปิดใจก็เลยไม่รู้ แค่หลับตาและเปิดใจจะเจอเจอจะเจอใครที่เขาเป็นห่วงลองดูฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร ก็อยู่เคียงไม่ห่างเธอแค่ฝืนใจที่บอบบางและบังคับไว้ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน ที่เดิม ฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ถ้าเธอเจ็บช้ำเท่าไร ก็ฉันนี่ไง ที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร ก็อยู่เคียงไม่ห่างเธอแค่ฝืนใจที่เปราะบางและบังคับไว้ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน ที่เดิม แค่ฝันว่าเธอจากไป ก็ร้ายแรงเกินกว่าหัวใจคนจะทนรับไว้ ฉันจะไม่ยอมปล่อยมือเธอแม้ว่าต้องเจอสิ่งใดใด ตราบที่ฉันยังคงหายใจ ต่อให้เป็นกฎเกณฑ์ของฟ้า ต่อให้นี้คือโชคชะตาจะกีดเขียนให้มันเปลี่ยนไปเพียงเธอกอดฉันไว้ ก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดโอ้ โหจะยึดทุกทางกีดขวางเส้นทางนั้นถ้าที่มันจะทำให้เธอและฉันต้องห่างไกล ชีวิตที่มีไม่คิดเสียดาย จะยังไงไม่ยอมเสียเธอ วอนในท้องทะเล วอนในลมและดาวเป็นพลังให้ฉันก้าวผ่านไป สิ่งสุดท้ายที่มีเป็นดังลมหายใจ ปล่อยให้ฟ้าพาไปไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมีเลิศลา มันเป็นไปตามกาลเวลา มีพบมีผ่านมีผ่าน คงต้องยอมทำใจ คงต้องยอมเสียใจ ลาไปก่อนนะครับในคลิปนี้ฝากติดตามซายคาเล็คคอร์นะครับ